ใครชอบแกล้งพี่มากที่สุดในทีมครับ
ไอ้บอยไอ้เวนเนี่ยคือแบบเห็นพี่ไม่ได้ ยืมเปล่า สวัสดีครับผมชัปปี้และนี่คือ Social What นะครับกลับมาแล้วกับ Q&A นะครับผมแต่วันนี้จะเป็นการถามโดยมีเวลานะครับเมื่อหมดเวลาเราจะมีกระดิ่ง แต่ละคำตอบพี่จะมีเวลาตอบเพียงแค่10วินาทีนะครับและวันนี้นะครับคนที่จะมาถามคือคนนี้เลยอุ้ยเชี่ยจูโดนอ่ะผมสะบัดนี่นะครับเพียว
ZBD
เจ๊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 อีสาวตึ๊ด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 คือก่อนหน้านี้นะครับเพียวได้ทำ
เต้นเต้น
Q&A และพี่ก็เป็นคนไปถามคำถามให้นะครับที่ช่องของ ZB นะครับก็ไปดู Q&A ที่พี่ถามคำถามในช่อง Z
กดตรงนี้
ไปฝั่งนี้
ตรงนี้
พี่ ก็ไปดูนะครับ Q&A ในช่องเพียวได้นะครับที่พี่เป็นคนถามบอกเลยโคตรฮาเหมือนพี่ตอบเองด้วยซ้ำไปไปกันเลยเริ่ม
พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรเหรอครับ
กีฬาที่ชอบเล่นใช่ไหมครับพี่ชอบเล่นฟุตบอลครับผมเพราะว่า พี่นะครับชอบเตะบอลมาตั้งแต่แบบสมัยมัธยมแล้วครับโอ้หมดเวลาแล้วเว้ยมา ตั้งเวลาทำไม
อีกนานไหมครับกว่าพี่บอยจะกลับมาเป็นทีมแบบเต็มตัว
บอกเลยว่าเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับบอกเลยว่าอีกไม่นานแน่นอน อะไรอ่ะ มันตั้งอะไรวะมึงจับเวลาถอยหลังนี่มึงจะตั้งเวลา10วิให้มันเตือนเหรอจับเวลากดตรงนี้เอ้ยเพียว ไอเด็กนี่ เอาไป
ทำไมพี่ชาร์ปถึงเข้าทีม My Mate Nate ครับ
ที่ผมเข้าทีม My Mate Nate เอาจริงๆเลยนะเพราะว่าพี่หางานทำครับตอนนั้นครับผมก่อนหน้านี้อยู่บริษัทเก่านะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าทำงานเต็มเวลาโอเค
พี่ชาร์ปจะลง Idol Fight ไหมครับต่อยกับอาร์มโอฮาน่า
พี่สมัครไปแล้วครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็คู่ชกและอยากชกกับอาร์มเหมือนกันครับพี่เคยพูดไปแล้วนะครับผมหมดเวลาแล้ว
พี่ชาร์ปชอบ24ชั่วโมงไหนมากที่สุดครับ
24 ชั่วโมงที่ชอบที่สุดเหรอครับพี่ชอบ24 ชั่วโมง ที่ทะเลครับผม ที่เราถ่ายเป็นชั่วโมงแล้วเราก็อยู่ที่เกาะ
สมมุติว่าถ้าชาติหน้าพี่ต้องเกิดไปเป็นหนังสือเรื่องล่าสุดที่พี่ดู
หนัง
เป็นหนัง เรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับ
มูนไนท์ครับแต่บอกเลยว่าพระเอกน่าจะเป็นบ้านะเพราะว่ามีหลายบุคลิกหลายตัวตนอยู่นั้นแบบตัวตนแบบอะไรที่มันสนุกสนานบ้าๆนิดนึง
ไม่ใช่365 Day อะไร
ยังไม่ได้ดู365ไม่ดูถ้าเป็น365นี่โอ้โหแจ่มเลยนะเนี่ย
พี่ชอบใครที่สุดในทีมงานครับ
ที่รู้ไม่ใช่เพียวแน่นอนพี่ชอบจูนครับ พี่ชอบจูนเพราะจูนน่ารัก กี่เตอ
นอกจากพี่ชาร์ปยังมีใครสักในทีมงานอีกไหมครับ
มีครับเพียวมันสักน้ำมันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นน้ำมันธรรมดานะครับเป็นน้ำมันพืชด้วยนะครับผมไม่มีครับมีพี่บอยแต่พี่บอยไปลบแล้ว
ใช่สักน้ำมัน
ก็ต้องพูดผิดตรงไหนอ่ะพูดผิดตรงไหนก็มึงก็สัก
ไม่ใช่น้ำมันพืช
<laughs> แล้วมันเป็นน้ำมันอะไร
อะเป็นน้ำมันศพ
มึงต้องพูด <laughs> จริงเหรอ สักน้ำมันศพเลยเหรอ
น้ำมันจากศพ
ขนาดนั้นเลยเหรอแบบเหมือนแบบอันนี้เหรอแบบที่ไปลน
ใช่ไข่เรียกไข่
ที่ลนน้ำมันพายอ๋อ
พายพายไม่ใช่พาย
โอ้โหนี่มันสายเวทเว้ย
อืม
นี่ไงมันถึงเป็นคนบ้าๆบอๆติ๊งตองติ๊งตองอะไรเนี่ย
สายเวท
<laughs> โอเค
ต่อไปนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยอันนี้มี3คำถามเลยนะ
สามคำถามต้องตอบภายใน10 วิด้วย
ใช่
มา
มีแฟนยังคะเลี้ยงอะไรบ้างชอบคนแบบไหน เริ่ม
ตอนนี้ยังไม่มีแฟนนะครับผมและพี่ก็เลี้ยงปลาทอง2ตัวเพราะมีคนมาทิ้งไว้ที่ใต้คอนโดแล้วก็พี่ก็เก็บมันมาเลี้ยงเพราะพี่สงสารนะครับแล้วก็ชอบคนที่น่ารักเอาใจใส่ดูแลเราโอ้โหตอบเร็วนี่ <laughs> อะไรขำก่อนแล้ว <laughs> ถามคำถาม
พี่ชอบทำอะไรเวลาว่างครับ
เวลาว่างเอาจริงพี่ชอบนอนครับการนอนเป็นชีวิตจิตใจถึงขั้นแบบเคยเลิกกับผู้หญิงคนหนึ่งเพราะการนอนนะบอกว่าเธอมารับฉันหน่อยไหมฉันจะนอน
ต้องเป็นคนยังไงวะ
<laughs> ไม่เคยเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นสมัย
มารับหน่อยเขาจะนอน
ไม่ไปจะนอน
หมอไม่ไปจะนอน
ใช่
<laughs> รู้สึกยังไงครับพี่ก๊อฟจะกลับมาอยู่ในทีม My Mate Nate
<laughs> ก็ดีกลับมาก็ดีก็สนุกดีมั้ง
พี่ชาร์ปอยากเจอใครใน Iron Fight ซีซั่น3มากที่สุดครับ
อยากเจอบี้เดอะสกาครับผมว้าวพอเอาไม่มาตอบเลย
ไม่ยังกดไว้ก่อนชอบถูกใจ
เอา ตกใจ ก็คืออยากเจอบี้เดอะสกาครับเพราะว่าพี่ชื่นชอบบี้เดอะสกาแล้วก็คิดว่าน้ำหนักเราน่าจะใกล้เคียงและส่วนสูงด้วย
พี่ชอบดูหนังอะไรมากที่สุดครับ
พี่ชอบดูหนังระทึกขวัญครับหรือว่าหนังแบบแนวใช่ครับระทึกขวัญมันอะไรอ่ะไม่หนังโป๊ไม่ดูครับชอบดูคลิป
โป๊ พี่ชาร์ปชอบรถอะไรมากที่ชุดครับ
ที่ชุด
ก็เขาเขียนที่ชุดมา
ที่ชุดมาที่สุดก็กลั
ที่
บ
ครับ
เป็นคนชอบรถมอเตอร์ไซค์มากเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์มาเป็น10 คันแล้วตอนนี้ก็ขี่บิ๊กไบค์อยู่ด้วย พานิกาเล่ยังไม่ได้นะพานิกาเล่ S1000 RR อะไร
เอ้ยหมดแล้วเอ้ยแล้ว
นั่นแหละโอเคสปอนเซอร์ได้แล้วครับพวกมอเตอ้ร์ไซค์
เอ ย ใครจะให้สปอนเซอร์ดูคติกันนะ
<laughs>
พี่รู้สึกอย่างไรกับทีมงาน My Mate Nate ครับ
รู้สึกว่าเอาจริงมันเหมือน พี่น้องกันอย่างที่พี่พูดบ่อยว่าเราเป็นพี่น้องกันคือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหมือนแบบมันสนิทกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยครับผมโอ้โหตอบดีนะเนี่ยอันนี้
เรื่องคนคนจางอะนะ
<laughs> กูไม่ได้ดู
ก็ไม่ได้ดู
<laughs> เอ้ยก็ประมาณว่าพี่น้องกันเหมือน Game of Thrones เนี่ย
แข่งกันเอง
ค่าล้างโคตร
ชิงสมบัติ พี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับ
เอาจริงเมื่อก่อนคิดว่าตัวเองไม่หล่อ
ถูกต้อง
ตอนนี้คิดว่าตัวเองหล่อครับเพราะว่าพี่ใช้แมนลี่ไงพี่ก็เลยมีความมั่นใจได้ทุกที่ครับผม
โกหก
เข้าสปอนได้ด้วย
เคยรู้สึกน้อยใจไหมครับที่โดนจับแก้ผ้าแล้วก็แกล้งเพราะผมรู้สึกไม่สบายใจแทนเพราะกลัวพี่จะเก็บไปคิด
เอาจริงเคยไม่สบายใจนะครับเพราะว่า นั่นแหละถูกจับแก้ผ้าครั้งแรกๆก็เขินๆแต่ว่าพอเห็นคนดูมีความสุขสนุกสนานแล้วก็โอเคก็ได้ ก็ไม่น้อยใจครับ
พี่ชาร์ปทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อก่อนหน้านี้เป็น ช่างภาพช่างวิดีโอครับแล้วก็เป็นช่างตัดต่อครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ช่อง My Mate Nate ก็คือนี่แหละช่อง Social What
เป็นแบบพวกคนขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยขายอยากลองขายก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่อยาก
ปลาหมึกเงี้ย
ขายปลาหมึกย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าขายนี่ไหม
ขายอะไร
กรอบไหม โตเกียวเนยกรอบไหมคะมีรสเนยนมนูเทลล่ามี
มึงอย่าไปล้อเลียนเขาดิ
นี่ล้อเลียนชอบน้องน่ารัก
น้องก็น่ารักจริงนะถ้าน้องพี่อยากสัมภาษณ์น้องเหมือนกันนะเขาชื่อน้องอะไรนะโฟกัส
โตเกียวโอลิฟ
น้องโอลิฟแบบโฟกัสมาจากไหนวะ
พี่ชาร์ปสนิทกับใครมากที่สุดในครอบครัว My Mate Nate ครับ
ในครอบครัว My Mate Nate จริงๆน่าจะสนิทกับเพียวไหม
เหรอ ไม่ถาม คุยกับใครบ่อยอ่ะ
ก็คุยกับมึงนี่แหละ
อันนี้ปล่อยไหลเลยอ่ะอันนี้ปล่อยไหลเลย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกับเพียวนะบ่อย
เพราะว่า
เพราะว่ามันชอบทำอะไรสกปรกพี่บ่อยมันเก็บทำความสะอาดไม่ใช่ก็คือส่วนใหญ่ไทยเราจะคล้ายๆกัน
ไปทางเดียวกันได้คุยภาษาเดียวกัน
ไปทางเดียวกันได้ ขี่มอไซค์ชอบขี่มอไซค์แล้วก็
เป็นดีเจเหมือนกัน
เคยเป็นดีเจมาก่อน
พูดรู้เรื่องพงเรื่องเพลงอย่างนี้
ใช่เรื่องเพลงชอบดูหนัง ชอบดูหนังแล้วก็ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่สเปคจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ครับ กลับไปเอาโกโปรพี่ชับได้ไหม
ต่ออะไร
เพราะว่าของพี่นี่ไม่พอเราวิ่งแล้วจับ10 คนมาเนี่ย
นี่ไงนี่คิดจะเดินเข้าเดินออกก็เดินเข้ามารอดูเลยนี่เราไปวิ่งไล่จับฮาร์เบอร์ spoil เลยเนี่ย spoil เลยมีช่อง
ใช่ใช่ ฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนาเปิดแล้วเด้อ
<laughs> อย่าลืมไปเที่ยวนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็สนุกอะขนาดเป็นคนแก่ยังสนุกขนาดนั้นอะ อะไรมึงขำ
พี่คำถามทำไม
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
คำถามต่อไป
เอาไปวะ
คำถามแล้ว
เอาถามมา อะไรเล่าถามว่า
ผมจะเรียกว่าลุงหรือพี่ดีครับเพราะอายุเท่าพ่อผมเลย เริ่ม
เรียกว่าพี่นะครับผมเพราะว่า อะไรยังไม่ได้ตอบเลย
10 วิไง
แถมได้ไหมเพราะว่าเรียกว่าพี่ดีกว่าเพราะว่าเรียกว่าลุงมันแบบมันดูแบบมนุษย์ลุงหรือว่าแบบดูเถ่าๆเกินไปเรียกว่าพี่ดีกว่า
แถม เรียกพี่ได้ไหมแล้วพี่จะให้ 15,000เลย
แล้วพี่จะให้กินขนม 15,000ถ้าเรียกอาลดมา 5,000 เรียกลุงเลิกกัน
ไม่ได้สักพันแน่นอน
ไม่ให้ทั้งพัน โอเค
พี่มีความคิดที่จะออกจากทีมงาน My Mate Nate บ้างไหมฮะ
คิดครับ ล้อเล่นอ่ะ
มุกกูนี่หว่า
คิดไหมเอาจริงไม่เคยคิดเลยเพราะว่าอย่างที่
ตอบตอบไม่แดก
<laughs> อันนี้ตอบเล่นทุก Q&A ของทุกคนแล้วพี่เคยตอบอะไรไปแล้วเอาจริงไม่ได้คิดว่าจะออกครับเพราะว่าเอาจริงอย่างที่บอกเหมือนอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็มันมีอะไรที่ได้ทำที่เราไม่เคยได้ทำเว้ยอย่างเช่นแบบกระโดดร่มเล่น zipline หรือว่าไปลงสุกี้หม้อรวมไม่ใช่พูดเล่นไปกินสุกี้หม้อรวมกัน
ปะไทย อ่า
หรือว่า
เราติดโควิดกันทั้งทีมพี่
ใช่ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วมันบอกเลยว่ามันไม่น่าจะหาได้จากงานอะไรแบบเนี้ยในโลกเนี้ยไม่น่าจะหางานที่เราต้องคิดว่าเฮ้ย วันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันดีเราจะเอาขับรถชนกันหรือว่าเราจะไปขี่มอไซค์หรือเราจะไปข้ามประเทศเราจะข้ามโลกข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่มีงานไหนที่คิดแบบนี้นะ
ใช่ บางทีนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยไปโดดน้ำ
สร้างสรรค์มากๆเลยบอกเลยว่าตอนนี้ว่าไม่คิดจะลาออกเลยแล้วยิ่งได้อยู่กับเน็ตมาตั้งแต่แรกๆนะคือตอนนี้พี่เป็นคนที่อยู่เก่าสุด
อ่าปูชนียบุคคล
<laughs> อยู่กับเน็ตมาตั้งแต่แรกๆเลยนะแต่ไม่ได้แรกสุดนะคือแรกๆที่กำลังสร้างทีมใหม่ก็รู้สึกว่าเราเหมือนเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาแล้วก็อยู่กับเขาตลอดนะครับตอนที่เขามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยก็อยู่เป็นเพื่อนเหมือนคำพูดที่พี่เคยพูดกับเขาคำหนึ่งว่า
เราเป็นพี่น้องก
อันันั้นนะพูดกับพวกมึงอันนี้คือแบบผมจะไปกับคุณจนสุดทาง
น
ครับผมถ้าสุดทางแล้วก็แยกย้าย <laughs> ไปพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นหยอกก็จริงๆก็คือจะไปกับเขาตลอดนะครับจนกว่า
สุดท้ายเราก็แยกย้าย เขาจะเลิกทำอ่ะ
เราจะ เขาเลิกทำพี่ก็อาจจะยังทำอยู่นะเพราะว่าถ้าเรายังมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่เราก็ไม่รู้จะเลิกไปไหนหรือว่าให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้คือสิ่งเนี้ยที่ทำคือแบบมันมีความสุข
อ่า ชอบแหละอ่า
มันชอบมันสนุกแล้วก็มันได้แบบ challenge ตัวเองไปด้วย
อ่า
มันมีอะไรใหม่ๆเสมอฉะนั้นนะครับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็สมัครมาเรียนคอร์สได้นะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ขอสอนตัดต่อ
ใช่ อะไรอะครับ
พี่มีสเปคผู้หญิงที่ชอบไหม
ครับ
ถ้ามีขอยกตัวอย่างเป็นดาราใครสักคนก็ได้ใครก็ได้
ถ้าเกิด
เริ่ม
โอ้ยากเลยอันนี้ชอบผู้หญิงตัวเล็กดัดฟันมีรอยสักครับผมแล้วก็ถ้าเป็นดารานะน่าจะเป็น
แลลิวแบ็ก ครบเลยครบเลย
ใช่ ใช่ แลลิวแบ็ค แต่นั้นเขาดาราหนังโป๊ดิ
ดาราเหมือนกันเขาไม่ได้บอกว่าดาราอะไร
<laughs> ใช่แลลิวแบ็คได้ เลย
พี่ชาร์ปชอบพี่เน็ตไหมครับแล้วชอบอะไรในตัวพี่เน็ตครับ
ชอบเน็ตครับชอบครับผมแล้วก็ชอบที่เขามีความเป็นมีฉลาดมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำนะครับชอบเขาในตรงนี้แล้วก็เขาค่อนข้าง แคร์พวกเราแคร์เพื่อนนะครับ แคร์เพื่อนแคร์ฝูงรักเพื่อนรักฝูง
พี่ชอบผู้หญิงแนวไหนล่ะครับตอบด้วยอยากออกช่อง
ไม่ตอบมันจะได้ไม่ต้องออก
<laughs> ใจดำยังวะ
โอเคชอบผู้หญิงแนวเอาจริงแบบก็เข้มเข้ม เอ้ยมึง
ก็มันหมดพอดีอะ
เข้มเข้มดุดุนิดนึงเข้มเข้มดุดุแมนแมนเท่ๆชอบผู้หญิงเท่ๆเออมั่นใจมั่นใจอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ๋อ เท่ๆอย่างเบลล่าพอสอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้เลยอย่างนั้นละเอออย่างนั้นละได้เฮ้ยเนี่ยบอกแล้ว
ได้เลยเออ เบลล่าพอสอย่างเงี้ยนะ
มันสเปคเดียวกันนะไอเพียวมันรู้จักพี่จนแบบมันรู้ว่าสเปคพี่เป็นแบบไหนนะ
ถ้าพี่ไม่ได้ทำงานกับ My Mate Nate พี่อยากทำงานกับช่องไหนมากที่สุดครับ ZBD
ไอช่องนั้นเจ้าของช่องไม่น่าตายเลย
เรายังอยู่
ไม่เอาจริงตอนนี้นะในประเทศไทยไม่มีเว้ยไม่ได้พูดเอาใจเลยไม่มีช่องที่อยากทำงานด้วยเลย
ถ้าต่างประเทศอ่ะ
ต่างประเทศเหรอมิสเตอร์บีท
ทำไมอ่ะเขาแจกทั้งหลายไว้วอนเลย
เขาแจก ไม่ก็คือเอาพูดง่ายๆหลายหลายหลายอย่างอะเน็ตกับมิสเตอร์บีทอะคล้ายๆกันก็เลยถ้าอยู่ช่องต่างประเทศคือมิสเตอร์บีท
อ่า อ๋อ
เออ
ใกล้เคียงกัน
ก็ใช่ใช่ใช่
ทำไมพี่ชาร์ปถึงทำ Social What ที่เกี่ยวกับข่าวครับ
เพราะว่าอยากทำเรื่องราวที่แบบเหมือนเพื่อนเล่าสู่เพื่อนแบบปกติเราจะคุยเรื่องข่าวกันอยู่แล้วแต่พี่คิดว่ามันคงจะดีถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่าข่าวให้เราฟังโดยที่เราแบบไม่ต้องไปเสพเองไม่ต้องไปอ่านเองในหัวข้อข่าวต่างๆประมาณนั้น
อ่า ต่อไปครับ
ครับ เกลียดไอ้นาย
ยัง
<laughs> ยังไม่ได้ถาม
เออ
ไอ้นายเดินเข้ามาพอดี
ไอคิวเนี่ย
Q&A
ถ้าพรุ่งนี้อุกกาบาตขนาดเท่าดวงจันทร์ชนโลกพี่ชาร์ปจะทำอะไรในวันนี้ครับ
ครับ
กูก็อยู่วันนี้ไม่อยู่พรุ่งนี้
อะไรวะ
<laughs> อะไร
มันพูดว่าอะไร
กูก็อยู่วันนี้กูไม่อยู่พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เออมันจะอยู่วันนี้
เออ เออ
อะไรของมันอ่ะแล้วกูก็ไม่ได้ตอบ <laughs> ไอ้ตอบก็คือถ้าพรุ่งนี้อุกกาบาตจะชนโลกวันนี้พี่จะทำอะไรพี่ก็จะอยู่กับคนที่เรารักครับผม
อ่าให้ตอบให้ตอบให้ตอบ จักว่าว อ๋อ
ก็อาจจะอยู่กับแม่แล้วก็
โรแมนติก
ใช่แล้วก็อยู่กับคนที่เรารักอ่ะอยู่กับแม่สักชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวชั่วโมงเดียว
<laughs> พูดเล่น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 ก็เอาจริงชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> อะไร ไปก็อาจจะอยู่กับแม่นะครับผมอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักแค่นั้นแหละแล้วก็มันเคยมีหนังเรื่องหนึ่งเว้ยที่มันนั่งกินกับมือสุดท้ายแล้วแบบตุ้ม ใน Netflix ไปหาดู
อามาเกดอน
ไม่ใช่มาเกดอนอันนี้ไง Look Up Look Up ที่ลีโอนาร์โดเล่นอ่ะลองไปดูนะครับใน
ผมไม่ใช่สไตล์
Netflix
พี่ชาร์ป
<laughs> เสียงเหินเลยเอ้าอะไรของมึง
พี่ชาร์ปอยากให้พี่บอยกลับมาไหมครับ
อยากให้พี่บอยกลับมาไหมกลับมาก็ดีครับผมเพราะว่าก็ดีนะไม่มีคนมาแกล้งพี่อะไรเท่าไหร่ ก็
คืออยากให้เขากลับมาแกล้งว่างั้นเถอะ
กลับมาแกล้งก็ดีคลิปมันจะได้สนุกเพิ่มขึ้น
อ่า
เอาเนี่ยเอาจริงเลยพวกนี้มันไม่ค่อยกล้าแกล้งพี่อะไรเท่าไหร่แต่บอยมันกล้าเพราะมันโอ้ยสัตว์ อันนี้มันทำลายร่างกายมันไม่ได้แกล้งไอ้เวร
อ๋อ อ๋อไม่แกล้งเหรอ พี่ชอบมังงะเรื่องอะไรงับ
วันพันแมนวันพั เมื่อกี้พันกูไปแล้ว
อยากถามพี่ชาร์ปว่าถ้าจะเริ่มทำ YouTube จากศูนย์เนี่ยควรเริ่มยังไงดีให้มีคนติดตามครับ
มันต้องทำจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักก่อนแล้วก็ถ้าเราทำแล้วออกมาเป็นตัวเองอ่ะเดี๋ยวคนติดตามจะมาเองครับต้องทำเหมือนที่เราแบบอยากทำก่อน
อย่าฝืนว่างั้นเถอะอย่าฝืน
ใช่
ทำ
อย่างบางคนอ่ะชอบนับชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอาเม็ดข้าวอะไรมานับน่ะมีคนดูนะเว้ยหรือคนนึงชอบทำแบบแพนเค้กก็ถ่ายแบบแต่แพนเค้กก็ทำแพนเค้กแบบคนดูเป็น50-60 ล้าน
เหรอ
จริงจังนี่จริงๆทำสิ่งที่เราชอบก่อนเหมือนพี่อ่ะพี่ชอบพูดชอบคุยชอบแบบชอบเล่าเรื่องข่าวอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาทำช่อง Social What ยังไง เหมือนพี่ชอบ react
เคยซื้ออะไรแพงมากที่สุดครับ
นอกจากเป็นรถยนต์นะซื้อแพงที่สุดครับผมรถยนต์เราลงมาก็มอเตอร์ไซค์แต่บ้านยังไม่ได้ซื้อ
พี่ชาร์ปตัดต่อช่อง My Mate Nate เหนื่อยไหมครับ
ตอนที่ตัดต่ออยู่ช่อง My Mate Nate นะบอกเลยว่าเหนื่อยแต่โคตรสนุกแล้วก็มันบันเทิงอย่างที่บอกมันมีอะไรที่ไม่เคยได้ทำแล้วก็มันมีอะไรที่แบบเราอยู่ในเหตุการณ์เรายิ่งแบบตัดต่อได้สนุกเลย ไอติมถ้วยหนึ่ง กดเป็นกระดิ่งไอติมเลย
สักล่าสุดคือตรงไหนครับ
เนี่ยตรง
ตูด ต้องเปิดแล้วเปิดพี่คิดว่ารำคาญผมเพียวไหมครับไม่อ่านได้ไหมเหี้ยข้าม
<laughs> มีคนตอบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ดูก็รู้แล้วตอนที่มันเข้ามาล่ะเอาจริงรำคาญเนี่ยเนี่ยรำคาญไหมล่ะมันน่ารำคาญน่ะมันน่ารำคาญแต่นั่นมันเป็นหัวของมันก็แล้วแต่มันนะครับรำคาญเพราะว่าเวลามันเล่นอะไรเปียกเล่นอะไรเปียกๆแม่งเป่าผม3 ชั่วโมงไอ้เวรไม่มีเวลาทำงานทำการ
หมดเวลานานแล้ว
นั่นแหละ
พี่ชาร์ปมีความทะเยอทะยานในเรื่องใดบ้างครับ
อู้ทะเยอทะยานในเรื่องการทำงานครับผมก็คืออยากทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมเพื่อคนดูนะครับจะได้มีความสุขเวลาดูเรานั่นเอง
พี่ชาร์ปหล่อขึ้นเยอะเลยดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ FC จากกระบี่
นี่เลยโอ้โหนี่นะครับผมอันนี้ไม่ต้องจับเวลาก็ได้ <laughs> นี่เอาจริง พี่ใช้แมนลี่ไว้พี่ใช้ตั้งแต่เป็นตัวทดลองที่เราใช้มาเป็นปี
ใช้เหมือนกัน
ใช่ก็คือ
ตั้งแต่หลอด
ใช่มันจะเป็นเอาพูดง่ายพวกเราเป็นหนูทดลองก็ได้ว่าได้ก็คือเขาจะมีแบบสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ไม่ลองใช้แล้วเราก็ลองใช้มาตลอดเราก็ใช้มาตลอดเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อ
เท่านิ้วโป้งอะ เป็นหนูทดลอง
<laughs> ว่าแต่ตอนนี้คือเราใช้แบบสูตรสำเร็จแล้วนี่สูตรสำเร็จมันก็จะมีทั้งแบบมีโฟม day cream แล้วก็มีครีมกลางคืนนะครับผมลดริ้วรอยกระจ่างใสนั่นแหละที่พี่ดูหล่อขึ้นเพราะว่าพี่ใช้แมนลี่วันนี้พูดจริงๆไม่ได้โฆษณาเลยนะเนี่ยไม่ได้โฆษณาเลยว่าพี่ใช้แมนลี่นะครับถ้างั้นอยากหล่อเหมือนพี่ใช้
ไปยันฮี
<laughs> อยากลงเหมือนพี่ใช้แมนลี่สิครับ เขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายแต่เราช่วยกันทำหากิน จริงแต่ดีไอเพียวก็ใช้เมื่อก่อนเพียวหน้าเหี้ยมาก <laughs> หน้าเหี้ย
พอใช้ปุ๊บเหี้ยเหมือนเดิม
เหี้ยเหมือนเดิมที่นิสัยมันไม่มีใครถามเรื่องอายุอะไรเหรอ
ไม่มี
โอเคอ่ะที่จริงมีคนถามเรื่องอายุมาเยอะพี่อายุเท่าไหร่เอาจริงๆอะพี่อายุ
ยังไม่มี 42ละ
39
อ๋อ39
จะ40แล้วเพียวมากกว่ามันกี่ปีเนี่ย
10 ปี
มากกว่าเพียว10 ปีแต่ดูหน้าดูผิวหน้าดูอะไร
ก็เหี้ยเหมือนเดิม
<laughs> ขายของ
อะไร
นี่ก็คือนี่แหละใช้แมนลี่นะครับมันช่วยจริงๆ
เอามาดิเอาเก็บสงสารว่ะ
<laughs> เนี่ยคือใช้ ใส่ไม่ดีครบเลยโฟม day cream night cream ครบสั่งซื้อได้ที่ @manlyshop โอเคขายของให้บอสนิดนึง
คำถามต่อไปนะ
ครับผม
ใครชอบแกล้งพี่มากที่สุดในทีมครับ
โอ้โหอันนี้ตอบไม่ยากเลยไอ้บอยไอ้เวนเนี่ยคือแบบเห็นพี่ไม่ได้แม่งชอบแกล้งแต่ดีนะวันนี้มันไม่มา มันไม่มา
เมื่อกี้มีใครเรียกอะไรนะ
ทำไมมึงมาวันนี้
ชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอนี่ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวรู้
ไม่มายังไงนี่ไงกูบอกแล้วมึงยืมมาวะ
ได้ข่าวมีคนคิดถึงเลยต้องมา
ไอ้เวรมาถูกวันด้วยนะมึง
ก็มาถ่ายคลิปพอดี
โอ้โหไม่มีใครบอกกูเลยว่ามันจะมา
ก็ไม่รู้
ไอ้เวรไอ้นี่ก็ช่วยเขาจับ เฮ้ย
คำถามต่อไป พี่ชาร์ปเคยไปหมอนวดไหมครับ
เคย
นวดขาเหรอ
ใช่นวดเท้านวดตัวนะครับพี่เป็นคนชอบนวดน้ำมันแล้วยิ่งเราออกกำลังกายด้วยเราก็ต้องนวดให้มันคลายกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับ
ยิ่งหมอนวดดีๆเนี่ยโอ้พี่ชาร์ปติดงอมแงมเลยเนี่ย
add on เข้าไปเลย <laughs> add on เหมือนมันลงยาหม่องเพิ่มเอ้ย
อ๋อ ลุงชาร์ปสอพัทยาน้อยคืออะไรครับ
อ๋ออันนี้ใครตั้งวะไอเพียวตั้งอ่ะมึงทำไมมึงถึงตั้งอ่ะมึงบอกเขา
ก็เมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อย้อนไปปี2 ปีที่แล้วอ่ะพี่ชาร์ปไปพัทยาทุกอาทิตย์เลยติดใจหมอนวดที่นู่น
ไม่ใช่
เออก็เลยแบบทีเนี้ยไอ้นายทำคลิปมาแล้วมันต้องตั้งฉายานักมวยเรากำลังคิด เออแต่ละคนจะใช้ชื่อฉายาอะไรดีวะพอถึงพี่ชาร์ปปุ๊บสอพัทยาน้อยไปเลยเออเพราะเขาตัวเล็กๆด้วยไงก็แบบพัทยาตัวน้อยๆพัทยาบอยตัวน้อยอย่างเงี้ยเออ
นั่นแหละและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของช่อง Social What ที่ทำ Q&A นะครับแล้วก็ขอบคุณเพียว ZBD ด้วยนะครับที่มาช่วยถามคำถามนะจ๊ะนั่นแหละมันเดินออกไปแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมไปติดตามช่อง ZBD ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Social What ครับไปให้ถึง1 ล้าน sub โอ้โหหวังใหญ่นะทะเยอทะยานนะและวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย